สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TumRacing Channel นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูรถ 1 คันนะครับนี่คันข้างหลังผมนี่รถจากบางแสนนะครับผมคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถที่สวยมากแล้วก็เป็นของแต่งแท้ทั้งคันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้ทำอะไรไปบ้าง แล้วผมเห็นคร่าวๆว่าไม่รู้ว่าเขาจะขายหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปถามเขาดีกว่าเนาะไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเต่านะครับ Speed Racing Wheel กับ น้องถั่วแดงครับ
Speed Racing Wheel น้องถั่วแดง
ครับ
อันนี้ชื่อน้องถั่วแดงตั้งชื่อเลยนะ
ถั่วแดงใช่ครับ ใช่ครับมีชื่อด้วยครับผม
สุดยอด ตอนแรกมันเป็นสีอะไรพี่คันนี้
เดิมเป็นสีขาวครับ
สีขาว
ใช่ครับ
รถตัว
เป็น
ธรรมดาเป็นตัวแต่ว่าคืออันนี้ทำมาจนแทบจะมองไม่เห็นแล้ว
ใช่ครับ 1.9S ครับ
จะสังเกตง่ายๆ
<laughs>
ถ้าเกิดว่าสมมติอันนี้เป็นความรู้แล้วกัน ไว้ให้เพื่อนๆดูเวลาเพื่อนๆซื้อรถ ถ้าตัวธรรมดาจะเป็นนี้ ต้องดูตรงนี้
ครับ
แต่ว่าบางคันเนี่ยอาจจะเปลี่ยนประตูไปแล้ว อันนี้ก็แล้วแต่บางคัน
ใช่ คือตอนแรกอะทำสีมามีแต่คนบอกว่าให้ผมโป๊ไปปิดไฟเลี้ยวแล้วเอาไฟเลี้ยวขึ้นข้างบนแต่ผมไม่ชอบตั้งใจจะให้เป็นแบบนี้แล้วจะให้เป็นไฟเลี้ยวสีส้มด้วยคือผมไม่เอาไฟเลี้ยวใสผมตั้งใจให้เป็นสีนี้ครับ
ใช่ อ่ะ อ๋อ แล้วคือมันก็ดีนะ ไฟเลี้ยวมันติดข้างประตูด้วย แต่โดยทั่วไปถ้าเกิดว่าเป็นตัวสูงหรือว่าตัวท็อปจะไม่มี
ใช่
จะมาอยู่ตรงกระจก
ใช่ใช่อยู่ที่กระจกครับ
ใช่ไหม แต่ผมว่าตรงนี้โอเคนะ
ผมว่าตำแหน่งตรงนี้มันมองเห็นง่าย
ใช่ปีอะไรพี่
ครับ 16ครับรถปี16
16
ใช่ครับ
ก็ใช้มา
4 ปีได้ครับใช่แต่หลังๆนี่จอดเมื่อก่อนใช้งานทุกวัน
4ปีกว่าแล้วเนาะ นะครับ พักความนิดนึงพี่เป็นร้านขาย
ร้านแม็กยางครับขายแม็กขายยางใช่
แม็กยางอยู่ที่ไหนครับ
อ่างศิลาบางแสนครับชลบุรี
อ่างศิลาบางแสนมีเพจไหมพี่เดี๋ยว
ครับผม ชื่อเพจ Speed Racing Wheel ครับ
เผื่อเพื่อนๆอยู่แถวนั้นก็ไปอุดหนุนได้ จะเป็นมือสองหรือเป็นมือหนึ่งพี่
ครับ หลักๆเลยจะเป็นแม็กใหม่รัดยางมือสองกับล้อมือสองยางมือสองคัดนะเข้ามาสภาพจะสวยดอกเต็มล้อไม่ค่อยมีซ่อม
สภาพประมาณ80ขึ้นไปอะไรประมาณนั้น
ใช่ 80% ขึ้นไปเลยครับดูได้ครับ
อ่าฮะ
ครับ
แต่เห็นพี่บอกผมว่าคันนี้บอกก่อนไม่ใช่เล่นๆนะแท้ทั้งคัน
มีสันเจิ้นนิดหน่อยเป็นของเล็กๆใช่ของเล็กๆครับ
เล็กๆของเล็กๆใช่ไหมอ๋อเรามาไล่ดูดีกว่าสีเป็นสีแดงแก้วนะพี่เนาะ
เป็นแดงแก้วใช่ครับ
อันนี้ทำจากที่ไหนพี่
อู่ธวัชชัยครับอยู่นาพร้าวศรีราชาชลบุรีครับ
แพงไหมพี่ตัวนี้
ตัวนี้ราคาเงินสดเขาอยู่ 70,000 พร้อมห้องเครื่องนะครับ
พร้อมห้องเครื่องด้วยเนาะสีก็ยังโอเคทำมานานหรือยังครับพี่
ใช่ครับ ชุดนี้ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าเลยใช่ไหม
ครับ
พร้อมห้องเครื่องด้วยถือว่าราคาก็
ผม ถามความนิดนึงผมทำสี2 รอบ
อ๋อทำสีสองรอบ
รอบแรกผมทำไปเมื่อ2 ปีที่แล้ว
สีนี้ไหม
มันสว่างไปหน่อย
อ๋อสว่างไป
ใช่ผมไปกลับทำใหม่อีกรอบนึงให้กลับมาเป็นแดงเข้มคือจะออกแดดหรือจะเข้าร่มเป็นแดง
ขอให้เป็นโทนแบบเข้มๆนิดนึงใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่คือคราวที่แล้ว ด้วยความที่ว่ากลัวสีมันจะเหมือนสีมาสด้าปรับสว่างจนเยอะไป
ครับ
ออกแสงตอนกลางวันอ่ะโดนแดดอย่างเงี้ยฮะมันเพี้ยนมันจะออกเป็นสีชมพู
มันสว่างเกินไป
ใช่มันสว่างเกินแต่เข้าร่มสวยแต่ตอนนี้จะแดดหรือว่าจะร่มสีสวยหมดเหมือนกัน
และอันนี้มันเหมือนมาสด้าไหมพี่
ไม่ใช่ครับผสมใหม่
ใกล้เคียงเหมือนกันเนาะ
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันแต่ไม่ใช่สีเฉดมาสด้าแน่นอน
ใช่ครับใกล้ ใช่ครับมาจอดสีมาด้าจะมืด
อ๋อสว่างกว่าปรับให้มันสว่างกว่านิดนึง
ใช่ใช่ครับ
นะครับโอเค ฝากระโปรงนี้เป็นของงานใครครับพี่
ธนูทองครับ
ของพี่เอ็มธนูทองนะครับผมตัวนี้
ใช่ครับ ตัว8ช่อง
แล้วพวกอะไหล่อะไรพวกนี้พี่ขายด้วยไหมพี่หรือว่าเป็นแค่ล้อยางอะไรพวกนี้อย่างเดียว
อะไรสั่งได้ครับอย่างคาร์บอนธนูทองก็ขายอยู่ครับ
ก็ขายอยู่เหมือนกันเนาะก็คือสั่งได้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ สั่งได้ครับ
แต่ว่าผมแอบส่องเฟซพี่อยู่ก็คันนี้ก็เล่นดึงเล่นดิฟเหมือนกันนะ
<laughs> หาที่โล่งๆไม่ได้ฮะหาอยู่
แหม <laughs> ชอบไหมถามจริง
ชอบครับชอบ
ใช่ไหมเหมือนผมเลยผมก็ชอบเหมือนกันนะ
ใช่
คือแม่งท้าทายดีนะ
ใช่กำลังแบบหาที่เล่นอยู่ <laughs> ยังหาไม่ได้
มัน เนาะ กระบะน่ะมันแต่ว่ามันหมดไว
ใช่ ใช่รอบมันน้อยครับมันมีได้แค่5,000
<laughs> ใช่ มาเรามาดูในเรื่องของล้อนี้ต้องบอกว่าเป็นล้อแท้แน่นอนใช่ไหมพี่
ครับใช่ครับเป็น TE 37 Super Lab ครับหรือเรียกสั้นๆ TE 37 SL
SL
ใช่ครับ
TE 37
18ครับอันนี้มันเป็นสเปค Skyline ที่ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรต้องมีโป่ง
ถึงจะใส่ได้
ใช่ถ้าเป็น
กว้างเท่าไหร่ครับ
มันเป็นกว้าง10นิ้วครึ่ง4ลูกออฟ15ครับ
10 นิ้วครึ่งเลยเหรอ 4 ลูกเลยนะ
ใช่10 นิ้วครึ่งใช่ครับออฟ 15
อ๋อใช่ใช่มันใส่กับสกายไลน์
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่ว่ามันก็ เฮ้ยก็ล้นอยู่นะ
ล้นครับล้น
มันล้นด้วยออฟของมันด้วยเนาะพี่เนาะ
ออฟมันครับอันนี้ดุมหน้าก็แปลงแล้วนะครับแต่มันยังล้นอยู่
นี่ อ๋อชุดนี้นี่คือเท่าไหร่เนี่ยพี่
ชุดนี้เบิกใหม่มาอยู่แสนกลางครับหาไม่ได้แล้ว
มันเลิกผลิตแล้วใช่ไหมหรือ
ใช่ใช่ครับเลิกผลิตแล้ว
เลิกผลิตไปแล้วก็จะมีแต่มือสองเท่านั้น
ใช่ มีแต่มือสองตอนนี้ครับ
แล้วราคามือสองเป็นไงพี่
มือสองตอนนี้ถ้าตัวนี้มือสองในตลาดอยู่75,000
75,000
ใช่ครับ
ก็อยู่ที่สภาพอีกทีนึงบวกลบประมาณ
ใช่ มันอยู่ประมาณ65,000 75,000แต่เดี๋ยวนี้ต่ำกว่า7เอ้ยต่ำกว่า70,000หายาก
แล้วพี่พอจะบอกได้ไหมอันนี้ผมก็ใช้อยู่เหมือนกันตัวนี้แต่เป็นล้อก๊อป
ครับ
แท้กระเทียมเนี้ยมันดูกันยังไงพอจะบอกได้ไหมพี่
แท้กระเทียมดูง่ายๆเลยครับ เบ้าตรงนี้ครับ มันจะแอ่นเข้าไป ดูดีๆครับเห็นไหมฮะนี่แอ่น
เบ้า อ๋อเข้าใจแล้วนี่เพื่อนๆดูเบ้าตรงนี้คือมันไม่ได้แบบ slope ลงไปขึ้นอย่างนี้นะ
ใช่
มันจะแอนลงไปก่อน
มันแอ่นเป็นหลุมเป็นแอ่งลงไปเนี่ยฮะอันนี้เบ้าแท้
อ่าฮะเอ อว่าใช่ใช่
ครับ
แล้วข้างในก็จะเหมือนแบบว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนแบบกึ่งใสนะมันจะคือมันจะค่อยๆเทาๆดำๆเข้าไป
คือถ้าเป็น ใช่มันจะออกเทาๆดำๆ ใช่มันออกควันบุหรี่ครับอันนี้จะจับง่ายๆเลยเวลาเจอบนถนนนะครับจะมองเห็นง่ายๆเลยกับรูเวลากึ่งมาพวกตรงนี้เขาจะพ่นเป็นดำสนิทเลย
ตรงข้างในนี้ใช่ไหมพี่อ๋อนี่ข้างในนี้นะครับผม
ใช่ร่องตรงนี้ฮะ ล้ อที่ทำมาเขาจะพ่นข้างในดำ
หนึ่งคือจับอยู่ตรงนี้รู้แล้วสองคือข้างในนี่
ใช่ครับ
น้ำหนัก
ผมชั่งไว้8โล7 8โล5ประมาณนี้ครับ
8 โลกว่า
ใช่ครับ
อ๋อ
8.7 8.5
อันนี้ยางหน้ารัดด้วย26
รวม 265 35
แล้วเวลาเลี้ยวมันหนักไหมพี่
18 ไม่หนักเลยครับตอนแรกเมื่อก่อนผมใส่แค่9ครึ่งผมก็คิดว่า10ครึ่งจะหนักเอามาใส่ใช้จริงๆไม่หนักครับ
ไม่หนักใช่ไหม
ใช่อยู่ที่เราตั้งศูนย์ให้พอดีตั้งศูนย์พอดีผมใช้งานปกติพวงมาลัยไม่หนักเลย
ยางหน้าก็รัดด้วยโตโยเป็น
ลงตัว ตอง8ครับ
R ตอง8นะครับตัวนี้
ใช่ตอง8ตัวเก่า
ตัวเก่าแล้วตัวใหม่เป็นยังไงอะพี่
ตัวใหม่ดอกมันหมดไวแล้วก็มันมีข้อเสียนิดนึง เวลากระบะมันชอบกินหน้ากินในล้อหน้าใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ใช่อันนั้นมันกินแล้วกินเลยกินแล้วเสียเลย
หมายถึงว่าด้วย ด้วยยางมันเป็นยางที่ค่อนข้างที่จะหมดไว
ใช่ครับ
ถ้าล้อมันแบะจนกินหน้าไม่เท่ากันเนี่ยมันจะไปแล้วคือไปเลย
ใช่ ไปแล้วไปเลยมันกลับไม่ได้
ไม่สามารถจะกลับซ้ายกลับขวาอะไรไม่ได้ทั้งนั้น
ใช่อย่างตัวเนี้ยมันยังกลับได้
อ่าฮะ
นอกในได้ อย่างตองแปดตัวใหม่ผมเคยใส่แล้ววิ่งผมวิ่งใช้งานวิ่งได้20,000กว่าโลข้างหน้าล้มแล้ว
อ่าฮะ โอ้มันหมดไวมากเนาะ
ใช่หมดไวผมส่วนตัวก็ชอบนะลายมันดุดี
ครับ
ครับแต่มันเสียตรงนั้นแหละ
อ๋อมันหมดไวด้วยตรงนั้นนะครับแล้วข้างหน้าอันนี้ได้แปลงเนาะพี่เนาะ
ครับ แปลงใช่ครับ
อันนี้เป็นหน้า
เป็นหน้าสเทล
สเทล
แท้เบิกใช่ครับ
นี่นะครับเป็นหน้าสเทลนะครับ ตอนนั้นทำอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่ตัวนี้
มีประมาณ60,000นะครับ เป็นเบิกทั้งหมดเลยอะเพิ่งมาไม่นานมาก
เนาะ เนี่ย
แล้วผมก็ทำ
สวยนะครับประมาณ 5-6 หมื่นนะเนาะตอนนั้นเนาะ
จะเป็น ใช่ครับ ก็
นี่
ไฟนี่ตอนนั้นเบิก20,000รวมแวต27,000อ่ะ
อ๋อ
คิ้วอีกต่างหาก
นี่แสดงว่าพี่เป็นคนเบิกถูกไหม
ใช่เบิกเอง แล้วเจอแวตอีก
เพราะว่าถ้าคนไม่เบิกเองจะไม่พูดถึงแบบ
เจอแวตหมดนะครับพวกเนี้ย ตอนนี้แค่นี้ชิ้นนี้โดนรวมแวตไป4,000
เอ้ยนี่เป็นครอบเหรอพี่
ครอบครับใช่
อ๋อผมไม่รู้ตอนที่ผมสมัยตอนที่ผมเล่นอยู่ผมพ่นทำ
พ่นอ๋อมันเป็นครอบครับ
<laughs> อ๋อมันเป็นครอบ
ใช่มองเวลาเรามองในรูปไกลๆอ่ะนึกว่าจะพ่นใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่
ผมไม่เห็นของจริงมันครอบผมไปเช็คราคาแค่เนี้ย 4,000อ่ะ <laughs> ใช่
เท่าไหร่ 4,000 แล้วมันติดยังไงกาวเหรอพี่
3M ฮะ
3M
ใช่ 3M ยึด
แล้วก็เห็นมีไอ้นี่เขาเรียกอะไรอ่ะพี่
เป็นลีน่าโวเทคครับ
เหมือนแนวรถสกิดเลย
ใช่ครับ
มันกดหน้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยพี่
มัน อันนี้ไม่แพงครับ อันนี้ ผมเอามามีสองราคา มี3,500กับ6,000
3,500กับ 6,000 ต่างกันยังไงครับ
ใช่ ต่างกันยังไง3,500นี่จะเป็นแบบนี้ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หุ้มลายน้ำ
หุ้มลายน้ำ
ครับ
ฟิล์มน้ำ
ฟิล์มน้ำใช่ แต่ถ้า 6,000ผมจะหุ้มคาร์บอนแท้ให้เลย
ฟิล์มน้ำ อ๋อ
แต่
แล้วมันตรงรุ่นไหมพี่หรือว่าต้องแปลงไอ้ตัวเนี้ย
ทำมา free size ฮะสเปค free size ก็คือเทียบหน้างานเลย
อ่าฮะ
ครับ ก็ติดตั้งไปตอนนี้ผมติดตั้งใน 1.9 ไป ที่เป็นหน้าผสม 2020อะครับ
อ่า
ที่เป็นกันชนตัวสูงอะติดตั้งไปแล้ว1คัน
อืม
แล้วก็มีตัวนี้ที่เป็นตัวสูงเลยที่ไม่ใช่แปลงอะครับ
อ่าฮะ
ติดตั้งไปแล้ว ครับแล้วก็
เฮ้ยสวยอ่ะ
มีล็อกโคหน้าล็อกโคอ่ะจะเอาเข้ามาลองอยู่ อันนั้นยังไม่ได้เข้ามาติดตั้งแต่มีเข้าจะเข้ามาอยู่ฮะ
อันนี้เป็นราคาต่อคู่ใช่ไหมพี่ต่อคู่เนาะ
ต่อคู่ครับพร้อมติดตั้งให้
พร้อมติดตั้งให้ด้วยก็คือยึดจากด้านล่างไปเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่แค่ข้างหน้านะ
ไม่หลุดนะครับแน่นแน่นอน
นี่แค่ข้างหน้ายังหล่อขนาดนี้เลยนะถ้าทุกคนไม่มองถึง 2020 นะตัวนี้หล่อมากอย่าไปเปรียบเทียบกันนะ
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าเปรียบเทียบกันมันมีความแตกต่างแน่นอนแหละ
ใช่ฮะ
เอาในเรื่องของรถเก่าอะตัวนี้แม่งหล่อ
หน้ามันดุอะครับ
ข้างหลังก็เป็น10 ครึ่งนะพี่เนาะอย่างที่พี่บอก
ใช่ครับ10 ครึ่ง
ยางขนาดเท่ากันไหมพี่
เท่ากันเลยครับ
ยางเท่ากันด้วยนะครับ โอ้ล้อกับยางก็หลายหลายบาทแล้วนะ <laughs> เฮ้ยสีสวยจริง
<laughs> อ่า
มันเป็นมุกแบบถ้าดูในกล้องมันจะออกแบบออกส้มๆเหมือนกันนะพี่นะ
ครับแต่
ระยิบระยิบนิดนึง แต่ว่าคันนี้จะเน้นแบบ clean ไหมก็ไม่เชิง clean นะถ้าปกติแล้วเนี่ย บางคนจะใส่ประตูดำไปแล้ว
ใช่
ใช่ไหมพี่
ใช่ฮะ
อันนี้คือเป็นเพราะอะไรพี่คือเรา ไม่ชอบเหรอ
เรา ผมทำสีมาตั้งใจจะโชว์สีรถ
อ๋อ
ก็เลยไม่ทำคาร์บอนเยอะ
อันนี้ชัดเจนชัดเจน
ผมตั้งใจจะโชว์สีรถอย่างกระจกขาแบบมีแต่คนบอกทำไมไม่ใส่
เออ
ก็ผมจะโชว์สีรถ
เออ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 
ผมก็เลยไม่ใส่
เออเออนี่มีแก๊ปด้วยนะครับ แก๊ปหลังคา
โหตัวนี้ผมใช้มานานมาก4 ปีแล้วเท่ากับรถนะ
เหรอ
<laughs> ใช่
ตั้งแต่ตอนแรกๆเลยใช่ไหมพี่
จนตอนนี้เขาเลิกขายแล้วไอ้ตัวเนี้ยขายเป็นตัวสั้นแทนแล้ว
เออใช่ตัวแค่นี้ตัวสั้นแค่หยุดแค่ตรงนี้
คือ แค่ตรงรางน้ำพอดีครับ
ไอตัวนี้จะเป็นตัวเก่า
ไม่ทำมาขายแล้ว
ใช่ไหมตัวหายากเลยตอนเนี้ย
<laughs> หายากแล้วทีนี้
<laughs> ส่วนมากแม่งแตกพังออกหมดแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> ภายในพี่ภายใน
ภายในเปิดให้ ภายในเหลือแค่นี้ฮะ Defi ตัวเซต6ตัวผมถอดไปแล้ว
ภายใน อ่ะอันนี้ก็เป็นพวงมาลัยของอะไรเนี่ยพี่
เป็นโมโมอิตาลีครับตัวนี้มันเป็น limited นะครับ drifting อันนี้เอามาตอนนั้น 8,000
8,000แต่ว่ารู้สึกว่าวงมันเล็กใช่ไหมพี่ขนาดวง
วงเล็กครับรู้สึกจะ
เนาะ
14 นิ้ว
เนาะขนาดวงมันเล็กเนาะ
ครับ
นี่ แล้วก็เป็นเบาะ Recaro
ครับ
ตัวไหนครับพี่ตัวนี้
EP 3ครับ
EP 3นะครับตัวนี้
EP 3แท้หลังกระดองสีดำ
ผมขอเปิดดูข้างหลัง
มันเป็นหลังกระดอง
อ๋อเขาเรียกหลังกระดองแบบนี้
ครับเขาเรียกหลังกระดอง
แพงไหมครับพี่ตัวนี้
มันจะมีอีกตัวหนึ่งคล้ายๆกันอันนั้นมันเป็นเบาะ DC5 Recaro DC5
อ่าฮะ
อันนั้นจะเป็นหลังผ้า
อ๋อ
ครับอย่
แล้วอย่างคู่นี้นี่จับมาเท่าไหร่พี่
างนี้ราคาชุดตัวนี้ผมใส่มานานแล้วอะตอนนั้นผมจับมา 34,000
ประมาณนั้นเนาะ
เมื่อสักประมาณ3 ปีที่แล้ว
อ๋อเฮ้ยแต่สภาพยังดูดีอยู่เลยนะ
ครับใช่ครับ
รถคันนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรือเปล่าพี่
เมื่อก่อนใช้เยอะครับเมื่อก่อน3 เดือน10,000 โลอ่ะใช่ผม
3 เดือน10,000 โลเลยเหรอ
สภาพนี้ผมวิ่งบรรทุกแม็กยางไง
อ๋อ
วิ่งเข้ากรุงเทพบ่อยเมื่อก่อน
อ๋ออ๋อ
ครับเดี๋ยวนี้จอดปีนี้แทบไม่ค่อยได้วิ่งเลยเดี๋ยวนี้เหลือ4 เดือน1,000
อ่าฮะ เหลือสิ
โล
<laughs> แล้วงี้พี่มีรถอีกคันหนึ่งหรือว่า
<laughs> มีใช่ครับใช้อีกคันหนึ่ง
ใช่ไหม อยากจะดูห้องเครื่องแล้วเลยพี่
ได้ครับ
เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะครับผม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ว้า อันนี้เป็นเทอร์โบ 3,000 ใช่ไหมพี่
ครับปาก44
ปาก 44 เนาะ
ครับ
แล้วเรื่องหัวฉีดอะไรพวกนี้ครับ
หัวฉีดระบบน้ำมันพวกนี้ยังเดิมอยู่ครับ
ยังเดิมอยู่ก็เรียกง่ายๆว่ารถคันนี้เป็นรถเน้นใช้งาน
ใช่ ใช่ครับเน้นใช้งาน
เพราะว่าเรื่องระบบสายไฟเรื่องระบบเบรกอะไรพวกนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหมพี่อันนี้อยู่ที่เดิมเนาะถูกไหม
ที่เดิมครับ
นี่นะครับก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะครับผมตัวนี้ พี่ไม่อยากยุ่งอะไรกับมันใช่ไหม
คือไม่เชิงนะครับคือเราก็แต่งทำไปเรื่อยๆค่อยๆทำ
ครับ อ่าฮะ
ครับคือตอนนี้เนี่ยโปรเจกต์ต่อไปก็อาจจะเก็บสายไฟเพราะมันเหลือแค่เก็บสายไฟกับทำระบบน้ำมัน
อ่าฮะ เพราะว่ารถก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วย
ใช่ครับเมื่อก่อน
ก็เหลือเก็บสายไฟจบแล้วนะ
ใช่เมื่อก่อนรถมันใช้ทุกวันอ่ะแล้วเดี๋ยวนี้มาเพิ่งจะมาจอดตอนหลังเนี่ยครับ
ครับ
แต่เมื่อก่อนใช้ทุกวันเราก็เลยไม่ได้ทำอะไรมันตรง
แล้วก็ฝาครอบวาล์วเฮ้ยสีเดียวกันกับตัวรถเลยป่ะเนี่ยพี่
ครับ ใกล้เคียงกันครับ
เนาะฝาครอบวาล์วนี้ทำจากที่ไหนครับ
ใช่ ฝาครอบวาล์วแม็กพัทยาครับ
อ๋อ
ครับ
ทำกับตาแม็กเนาะ
ใช่แล้ว
นี่ทำมาเท่าไหร่นี่พี่ตัวนี้
อันนี้ของผมทำมารู้สึกจะอยู่ 3,000 3,500เนี่ยครับผมจะแพงกว่าชาวบ้านเขาผมตัดคีบออก
อ๋อแต่งเนียน
ใช่ 1.9 จะมีคีบตรงนี้
มีครีบด้านข้างใช่ไหมครับผมนี่ก็เลยแต่งเนียนไป
ใช่ ตัดออก แต่งออก
สวยนะ รถพี่นี่เวลาถ่ายรูปแนวโทนกลางคืนน่ะแล้วมีไฟส่องเนี่ยแม่งโคตรสวยเลยผมไปส่องในเฟซพี่อ่ะรถแม่งโคตรสวยเลย
ครับ ใช่ ตากล้องแต่ตากล้องบนอยู่นะตากล้องประจำรถผมอ่ะมันปรับยากคือแววมันเข้าเยอะ
ทำไมอ่ะ <laughs> เออ
มันสะท้อนแววสะท้อนมันเยอะครับมันปรับยาก
อ่ะฮะ
ต้องไป
นี่
ลดแววอะ
ก็ประมาณนี้สรุปรถคันนี้เป็นไงขายหรือไม่ขาย
ก็ปล่อยนะครับถ้าเจอเนื้อคู่ก็ปล่อย
ตั้งราคาไว้ที่เท่าไหร่พี่
ผมตั้งไว้อยู่ 8.5 แสน อะไรแท้ตรงนี้ก็ให้หมดเลย
8.5 ก็คือ 150,000
ใช่ฮะ
ให้ทั้งหมดนี้เลย
850,000 ใช่ครับ
ทุกอย่างก็จะเป็นแท้ซะส่วนใหญ่
ครับเบรก
ล้อยางเบาะ
โปรเจกต์มิวแท้จาน 345
เมื่อกี้ไม่ได้ดูเรื่องเบรกเลยไม่ได้คุยเรื่องเบรกเดี๋ยวขอย้อนกลับไปคุยเรื่องเบรกก่อนลืมเลยเบรกอันนี้เป็นโปรเจกต์มิวแท้เนาะพี่เนาะ
ใช่ ใช่ครับ
จานเท่าไหร่ครับ
3345ครับ
345
ใช่
อ่าฮะ
ผมเหลือพื้นที่เอาไว้ล้วงล้างล้อ ที่ผมไม่ใช้355คือผมเหลือเอาไว้เพื่อที่จะล้างล้อได้
อ่าฮะ
ไม่งั้น355มันเต็มไปมันล้างลำบาก
โอเคก็คือคันนี้อยู่ที่ 850,000
ครับ
ราคาก็คือต่อรองได้ไหมพี่หรือว่าราคาประมาณนี้เลย
ได้นิดหน่อยครับได้ไม่เยอะมากเท่าไหร่
ก็ให้มาคุยกันดีกว่าประมาณนี้
ใช่มาคุยกันหน้างานดีกว่าครับ
ก็คือที่เห็นก็คือจะมีเรื่องของทำสีไปแล้วคุณไม่ต้องไปทำแล้วสี
ครับใช่
ล้อยางก็ใช้ไปเลยยาว
สีถ้าไม่ต้องกลัวว่าถ้ารถไปโดนอะไรมาแล้วจะทำเพี้ยนที่ผมไปทำสีมาเก็บตัวอย่างสีไว้
อ๋อสุดยอด
ใช่ครับไม่มันไม่มีเบอร์สีแต่เก็บตัวอย่างสีไว้เลย
เออ อ๋อ
ก็คือยังไปทำได้อยู่
คือมีปัญหาอะไรมาคือทำได้เลย
ใช่ครับ
นะครับตรงนี้นี่ประมาณนี้ให้ดูอีกรอบนึง เผื่อคนไหนสนใจนะครับรถคันนี้ขายนะครับผมจะบอกให้ เรื่องเครื่องยนต์ก็ไม่ได้อะไรมากนะพี่เนาะ
ใช่ครับมี
คือวิ่งทางไกลได้สบายๆเลยเนาะ
ใช่ครับผม
ช่วงล่างล่ะพี่
ช่วงล่างผมใช้เป็นซันโช4ต้น
ซันโชสี่ต้น
ครับ
อ่าฮะ
ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ AR หมอยังไม่ได้ใส่
อือฮึ
เพราะว่า มันเตี้ยครับแล้วผมใช้งานบรรทุกของมันติด
คือเน้นไปใช้งานไปนะครับโอเค
ใช่ใช่
ฝาท้ายก็มีประมาณนี้นะครับผม โอเคสวยๆแล้วหล่อเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่มากๆฝากเบอร์โทรไว้หน่อยพี่เผื่อมีใครสนใจหรือว่ามีเพื่อนๆคนไหนสอบถามเรื่องพี่มีล้อแท้ตัวนี้ไหมตัวนี้ไหมสามารถหาได้ใช่ไหมพี่
ครับผม ใช่ครับแล้วจัดหาอะไหล่แท้ด้วย
โอเค อ่ะ
แม็กยางแท้มือสองนะหาได้ครับ
ครับผม ขอเบอร์โทรนิดนึงครับ
088ครับ
ครับผม
200 2887ครับ
ครับโอเคชื่อครับผม
อ่า เต่าครับ
โอเค
ครับ
ใครสนใจในเรื่องของรถหรือในเรื่องของล้อยางนะครับ
ครับ
ก็โทรไปหาพี่เขาได้
ได้ครับผม
สำหรับวันนี้ผมสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ